เจ๊ตับ
สวัสดีค่ะ โอ้
สวัสดีครับ
หล่อมาก <laughs> หล่อ แบบน่ารักอ่ะ
สวยมากครับเจ๊ตับ
เจ๊เลยนะ
เจตับ
เจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะ
เจตับจัมโบ้
Yes
ทำไมเป็นจัมโบ้เหรอครับ
No no จัมโบ้ ฉ่ำโบ๊ะค่ะ
ชัมโบ้
จัมโบ้มันใหญ่ไปฉ่ำโบ๊ะ
ชัมโบ้
ใช่
จัมโบ้มันใหญ่
<laughs> มันใหญ่ไปพี่ small อุ้ยตดจะแตกแป๊บนึงหนูตดจะแตกแป๊บนึงนะขออนุญาตอุ้ยแป๊บนึงขอก่อน อุ้ยแป๊บนึงนะหนูเผลอขำหนูเผลอขำ PK ไหมคะ
อะไรนะครับ
PK
พี
Boxing
boxing
Yes
โอเคคืออะไรเหรอครับ
เดี๋ยวหนูกดไปนะ แข่งแบบต่อยมวย พี่กดรับเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
อุ้ยฝั่งเขาแรงมาก
โอเค
กดเลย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 
ครับอันนี้คืออะไรเหรอครับพี่องค์อยากชนะครับแฟนคลับพี่องค์ส่วน
เขา
ผมเชื่อว่าแฟนคลับพี่องค์จะสู้ เจตับจัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้นะครับผมจัมโบ้อยู่แล้วนะครับผมขอ
ไม่ได้ no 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 จัมโบ้ฉ่ำโบ๊ะ
ทุกคนครับ อันนี้พี่องค์จะมาขายหล่อนะครับผมอันนี้ช่วยกดดูช่วยกดพี่ฮงหน่อยนะครับ
no จัมโบ้นะพี่ฮง
พี่ฮงอยากสู้พี่ฮงอยากสู้เจตับเจตับจัมโบ้นะครับจัมโบ้
ฉ่ำโบ๊ะค่ะชอชิง
จัมโบ้ ชางอาชอชิงอาชัมโบนะครับผมพี่องค์อยากชนะครับพี่องค์อยากชนะครับผม
ชอ ฉ่ำโบ๊ะ อุ้ยแรงมาก พี่ฮงอายุเท่าไหร่คะ
ที่ว่าอายุเท่าดูอายุเท่าไหร่ครับ
25
ถูกต้อง
จริงเหรอ
จริงจัมโบ้ไม่ใช่ขอโทษครับ อ่า เจตับอายุเท่าไหร่ครับ
เจ๊ตับอย่างเดียวก็ได้ข้างหลังช่างมัน
โอเคช่างมัน
เจ๊ตับอย่างเดียวพอ
โอเคเจ
หนูพี่คิดว่าหนูเท่าไหร่ ดีๆนะพี่ฮง คิดนานซะด้วย
22
เฮ้ย ใช่
จริงเหรอ 22
สุดยอดเลยลูกพี่ yes
จริงเหรอครับ
จริง
เมื่อ วันนี้ โอ้แล้วอาชีพคืออะไรเหรอครับ
อาชีพคืออะไร ขายของค่ะ
ทำอะไร ขายของ
กับพิตตี้
ขายของครับพิตตี้
เป็นแบบเป็นคนเซ็กซี่อ่ะ เป็นคนเซ็กซี่ในไลฟ์แล้วก็มีคนมาเปย์ เข้าใจไหมแบบนั่งเฉยๆผู้ชายก็มาเปย์แบบ อย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ย ผู้ชายมาเปย์อาชีพ
แปลเท่าไหร่ครับ
เยอะอยู่นี่ไงนี่ไงเขาเปย์เราอยู่ นี่เราแข่งกันอยู่
อันนี้โอ้อันนี้หมายเลขอันนี้คือบาทเหรอครับ
Yes
ตัวนี้พี่องค์
ได้เงินด้วย
ได้เงินด้วย
ได้นิดหน่อยจากตรงนี้ค่ะ
ได้เงินด้วยเหรอครับ
ได้ด้วยนิดหน่อย
อันนี้ต้องทำอะไรอะต้องเต้นปะ
Yes <laughs> กูดไหม Very good Very good ไหมจ๊ะ
อ่างั้นเจ๊ตับพี่องค์ขออนุญาตเต้นหน่อยนะครับ
โอเค ถ้าพี่ฮงชนะเดี๋ยวให้จุ๊บเจ๊ตับ เต้นสิ <laughs> เต้นดิ เต้นเลย
อ๋อ
มา
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่
จุ๊บ จุ๊บมาเลย ถ้าพี่ฮงชนะจุ๊บเลย
อันนี้อ๋อปวดหัวแล้วครับปวดหัวแล้วครับที่ไทย ที่ไทย TikToker มีใครเป็นคนปกติไหมครับเจ๊ตับ
กูว่าพอกัน อุ้ยพี่ฮงนำแล้ว เร็วๆสาว
โอเคสาวๆครับอ๋อแปลพี่ฮงหน่อยนะครับอยากชนะอยากชนะจุ๊บจุ๊บเจ๊ปั๊บเจ๊ปั๊บนะครับ
เต้นเลย เด้งมา เด้งมาเลยพี่ฮง เด้งเด้งมา เด้งมา เด้งเด้งเด้งมาเลย เออ เออ หันมา หันมา ว้าว very good เอาอีก เอาอีก
โอเคงั้นเจ๊ตับเจ๊ตับเต้นหน่อยครับเต้นเต้นให้ดูหน่อยครับ
ได้จะตับเป็นลูกเสาก่อนนะ
ครับผม
กอดเสาเถียน
ครับผม
อย่าปิดตาสิ
โอเคครับ
เซ็กซี่ไหมคะ เดมีดึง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  นามาส นี่ ลูกลูก baby ลูก
มีลูก
เอ้มีนี่นี่ตึงตึงตึง อุ้ยเจจะแพ้แล้ว อีกนิดเดียวเร็ว ห่างกันนิดเดียวขอร้อง
อ๋อ
ใครปาดไหมห่างนิดเดียวเอง
คุณเจตับชัมโปตอนนี้อยู่
อุ้ยห่างพี่ฮงนิดเดียวเอง
โอเคโอ้พี่ฮงอยากชนะครับโอ้สาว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 แปลหน่อยครับเป็นส้มตำญี่ปุ่นไหมโกโก้เย้
อ๋อ โอ้โหห่าง400เองอะ
ว้าวอันแล้วอันนี้พี่ฮงได้อะไรเหรอครับ
พี่ฮงได้เงิน
ได้เงิน
คนส่งของขวัญมาพี่ฮงก็ได้เงินพี่ฮงอย่าลืมไปถอนออกนะ
อ๋อโอเคครับก็เลยช่วงนี้เล่น PK กันเยอะใช่ไหม
เล่นเยอะเพราะไม่มีเงิน ที่เล่นน่ะที่มันเล่นน่ะไม่ได้อะไรไม่มี
อ่า
จริง ขนมลูก
อืม อ่าโอเคอ๋อคุณแม่ครับแล้วถ้า
คุณแม่
อ๋อเป็นแม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นลูกลูกกี่อายุกี่ขวบเหรอครับ
3ค่ะนมาร์ท hello เร็ว hello เร็ว
อันยอง
พี่ฮงพูดก่อนเลยว่าพี่ฮง
สวัสดีคร
พี่ฮงคัรับสวัสดีครับเร็วยกมือไหว้
บ น่ารักมาก 귀여워
จุบจุบพี่ฮงก่อนพี่ฮงสุดหล่อ
かわいい
ผู้ชายค่ะ
อ๋อ
ผู้ชายผู้ชายไว้ผมยาว
ผู้ชาย
yes เอาผมไปบริจาค
โอเคหล่อหล่อมากครับหล่อมากครับ
พี่ฮงไว้เล่นกันใหม่นะ
โอเคได้ครับอยู่จังหวัดอะไรเหรอครับคุณ
นครปฐมค่ะพี่อยู่จังหวัดอะไร
นคร อ๋อนครปฐม
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ่า อยู่ที่เมกะบางนาครับผม
อุ้ยที่เราไปบ่อยๆปะ ไปบ่อยมาก
อ่าโอเคถ้าวันหลังถ้ามีโอกาสก็ collab ถ่ายคอนเทนต์ละกันเนาะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูกดให้เดี๋ยวหนูกดออกให้นะ
ครับผมเดี๋ยวผมไล่ออกให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ไล่ออกให้นะครับ